เหมือนเดิมนะครับย้ำทุกครั้งนะครับทุกตัวที่นำมาแชร์นะครับเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับ
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมคลิปนี้จะมาแชร์หวยแอดแพนแพนนะครับผมเพิ่งไปเจอมาใหม่นะครับงวดที่แล้วให้มาชุดเดียวโดดๆก็ออกซะด้วยนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม เหมือนเดิมนะครับย้ำทุกครั้งนะครับทุกตัวที่นำมาแชร์นะครับเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับไปฟังกันเลยดีกว่านะครับผมเพิ่งไปเจอมานะครับหวยแอดแพนแพนนะครับงวดที่แล้วให้มาสามเจ็ดเจ็ดสามมาชุดเดียวนะครับซึ่งก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าล่างออกเจ็ดสามไปนะครับผม งวดนี้งวดวันที่สิบหกมีนาแอดแพนแพนก็ให้มาแล้วนะครับชุดเดียวเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งก็คือเลขต่อไปนี้นะครับผม หวยแอดแพนแพนงวดวันที่สิบหกมีนานะครับแอดแพนแพนให้ ห้าเก้าเก้าห้านะครับผมห้าเก้าเก้าห้านะครับก็ทวนนะครับ หวยแอดแพนแพนงวดวันที่ สิบหกมีนาคมนะครับแอดแพนแพนให้ห้าเก้าเก้าห้าเท่านั้นนะครับชุดเดียวนะครับผมบนล่างนะครับผม ก็ ครบแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ